SunitJo Travel Channel นะครับ YouTube นะครับ มาดูการตกปลานะฮะขั้นเทพนะของ ชาวบ้านบางเบิดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตกปลาทรายนะฮะปลาทรายนะฮะ ก็จะใช้วิธีการตกแบบชาวบ้านนะครับ ใช้เหยื่อเป็นกุ้งนะฮะเมื่อสักครู่ คลิปเมื่อกี้ถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะครับ เป็นคลิปของ การตกปลาแบบกุ้งนะฮะใช้กุ้งตกนะครับ ซึ่งเป็นปลาทรายขนาดเล็ก ๆ นะฮะ ใช้เบ็ดตาเล็กนะครับ โอ้โห เมื่อกี้กินแล้วตวัดแรงเกิน ด้านนู้นจะเป็นเรือทัวร์นะครับ ด้านนู้นนะฮะ อันนี้ก็อยู่ไม่ไกลจาก เขาวังเบิดนะ หัวเขาเบิดทางด้านนี้นะฮะ นี่ได้แล้วเป็นไงล่ะ ได้อีกตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้ว นี่ไงล่ะโอ้ได้แล้ว ใช้เหยื่อกุ้งฮะใช้เหยื่อกุ้งครับ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย โอ้ นี่ครับได้แล้วโอ้โห นี่สุดยอดแล้วครับเก่งมากครับคุณป้าโอ้มันจะหลุดป่ะไม่หล่นนะโอเคเก่งมากครับคุณป้าสุดยอดเลย ไปได้เพียบเลยเว้ย โอ้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้นี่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 สุดยอดเลยได้อีกแล้ว ตัวใหญ่มากเลยครับสุดยอดเลยยูฮู โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับการตกปลาปลาทรายครับ